สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับ ผม Vee777 นะครับ วันนี้มาแนะนำนะครับความรู้เบื้องต้นในการติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ วันนี้จะแนะนำเป็นยี่ห้อ สตีเบล ELTRON นะครับ รุ่น Is60e-2 นะครับ รุ่นนี้ให้กำลังไฟอยู่ที่ 6,000 วัตต์นะครับผม มีฉลากประหยัดไฟเบอร์ 5 มีมอกให้นะครับผม อุปกรณ์ที่ต้องใช้นะครับผมคือไขควงเหมือนเดิมนะครับผม ด้านใต้เครื่องจะมีรูน็อตให้นะครับแล้วก็ทำการขันเหมือนเดิมนะครับ หมุนออกนะครับผม เสร็จแล้วก็เปิดฝานะครับผม มาดูใกล้ๆครับผม ด้านข้างๆนี้นะครับ จะมีสัญลักษณ์บอกให้นะครับ อันแรกก็เป็นสายกาวนะครับ ที่บ้านเราเรียกกันก็คือสายดินนะครับผม แล้วก็รูที่ 2 ก็เป็นรูลายนะครับผม อันที่ 3 ก็เป็นนิวตรัลนะครับ อธิบายง่ายๆนะครับผม สายไฟจะมี 2 เส้นนะครับ เส้นหนึ่งจะมีไฟ อีกเส้นไม่มีไฟนะครับผม เส้นที่มีไฟนะครับ เข้ารูตรงกลางเลยนะครับผม ตรงลายนะครับผม ส่วนนิวตรัลก็ไม่มีไฟนะครับ เพียงแค่นี้นะครับผม แล้วก็ทำการปิดฝานะครับ ตัวนี้เป็นข้อมูลเบื้องต้นนะครับผม ท่านใดที่สนใจเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับผม ติดต่อมาที่ YouTube นี้หรือเบอร์ตรงของผมนะครับ 084-894-8303 คลิปหน้าจะเป็นอะไรโปรดติดตามนะครับ คลิปนี้ขอบคุณครับ